ฟีเพอร์สาวเน็ตเนาะ อยู่นี่ก็อยู่กับช่วงจุดต่อ จุดต่อเด้อพี่น้องเด้อ คือ <laughs> คนที่ถึก <laughs> คนที่ถึก นี่ก็คือทางเข้าเนาะ เดี๋ยวเจ้าของสิลองเข้าเบิ่งเด้อมันสิเป็นจังไดไปเบิ่งนำกันเลย เฮ้ย เฮ้ย เป็นจังไดเป็นจังไดนี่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 คือคนกำลังจัดการมัน ทุกคนโอ้ขึ้นบักหลายเลยทุกคนทุกคนทุกคนโอ้พุ่นนะมันพุ่นนะมันบินขึ้นไปเทิงพุ่นบักหลายทุกคน สังเกตเบิ่งดีๆเด้อมันเป็นยังไงโอ้บักหลายทุกคนโอ้ขึ้นแล้ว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 พุ่นพุ่นโอ้หัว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 มันทุกคนหัวมันหัวมันเฮ้ยจ่อเฮ้ยอย่าอย่าแล่นมาแม่โอ้ยโอ้เหลือแล่นมาเอาพี่น้อง ตกใจหมดพี่น้องเลยพี่น้อง หัวใจลงไปหัวโปรตีนแล้วทุกคนเนี่ยเข้าไปไหมเข้าไปไหมเข้าไปไหมเบิ่งไหมทุกคนเบิ่งไหมนี่คือการเบิ่งกับมันชิวชิว
มันลายน้ำเป็น
คนมันไหม้เลยทุกคน อยู่ในมันทุกคนเลยปอตูมันขึ้นเต็มเลยทุกคน
ไม่ไปแล้วแพน เออป้าใหม่
วาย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 ไอสัตว์ไอสัตว์
ก็จูดหางมันอะไรให้ใหม่
มันมาแล้วมันมาแล้วทุกคนนี่
บ่ต้องยากมันสิใหม่เบิ่นบ่ใหม่เบิ่นหรอก
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยว เข้าไปใกล้ๆเบิ่งตัวมันเด้อ
อืมเดี๋ยวจูดให้เบิ่งอีกนี่
เดี๋ยวเข้ามาอีกเข้ามาอีกนี่นี่กำลังอีกกำลังอีก
รอบนี้เขาดึงหางเลยรอบนี้
ดึงหางเลยว่าสั้นกำลังเข้าไปอีกทุกคน ต่อหัวเสียพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเจ้าของสิโอ้ทางนี้คือสิโตโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยาอยาสัตว์โอ้ยหลายขนาดโอ้ยพี่น้องเนี่ยนะโตมันบินมาใกล้ขนาดพี่น้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกบันนึงก่อน
น้องเอฟติดตามเรื่องเวลา
ต้องระวังโอ้บนนี้เพิ่นว่านะโตมันนะโอ้ยหัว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 ปอพุ่นนะพุ่นนะเห็นบ่บ่อยู่ในพุ่นเห็นบ่มันมาแล้ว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 พี่น้องเอ้ยโอ้มันมันกำลังสิเข้าหังมันนะแบบ มันบ่อยากให้เขาเจ้าจุดหังมันทุกคนเจ้าของสิลองเข้าไปใกล้ๆอีกบันหนึ่งทุกคนนะ
ต้องเขาคอมเมนต์นะก็จะพูดนั่นพูด
พุ่นพี่น้องมันมา มันมาถอยก่อนพี่น้อง มันมา กลัวจริงๆครับย่านแท้ๆครับพี่น้องเอ้ยทำไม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 ถอยถอยเฮ้ย